เฮ้ยโทษทีครับโทษทีโทษทีโทษทีไปข้าหมูเสร็จแล้วกลับ
ดีพัดมึงแถมเหรอ
มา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 กันเขาแต่งมาจากเรื่องจริงเว้ยที่เอ่อ
อ้าวกี่คนเนี่ยพี่เวทหาย
โดน โดนข่มขืนตั้งแต่แปดขวบอ่ะ
เวทมาป่ะ
สี่หกแปดเก้า
ไม่เอามาไม่ได้
มาได้ดิเก้า
เลยแต่งเพลงนี้ออกมานะ
ใช่แต่แต่แต่มันมันมันเป็นเพลงที่ติดหูพวกเราเว้ยมึงลองไปฟังมึงก็รู้ว่าเพลงอะไร เออตื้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 อ
นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยแบบว่ามึงต้องไปฟังเว้ยหมายถึงแบบลองไปดูเนื้อเพลง
เฮ้ย airdrop แปดทำไมเรามีเก้าวะ
โทรหาดิ
พี่เวทเขาเมื่อกี้บอกว่าพร้อมผมอะ
โทรหาดิว่า
แปดไอ้เบือก
เก้าเนี่ยมีเก้าเนี่ยสองสี่
เฮ้ยเดี๋ยวเรา
มัน airdrop สิบเลย
เออว่ะแปด
ไล่เวทไปไหนอะ
ดิท่านเต็มเหรอ
น่าจะ warp มาไม่ได้พี่
เอาเวทมาดิเอาเวทมาดิ
พี่ warp มาพี่ warp มาใหม่
ใครออกเนี่ย
พี่ warp มาใหม่พี่ warp มาใหม่
มัน
เดี๋ยวบ๊อบไอ้บ๊อบกำลังออกบอกมัน warp มาไอ้เวท warp มาไอ้ที่เอาโซนคิงก่อนดิเอาโซนคิงก่อนดิ
มัน airdrop เท่าไหร่วะเนี่ย
มึงไปจี้โซนคิงดิมึงไปจี้โซนคิงดิมึงไปจี้โซนคิงดิมามึงไปจี้โซนคิงดิ
เราเข้ามาเก้านะ
airdrop แปด
แสดงว่ามีคนไม่มีบัตรแก๊ง
พี่พิงครบแล้วพี่พิง
ไม่เรามี
ไหนมึงนับดิ
เนี่ยเรามีแปดแล้วเนี่ยไม่มีเก้า
เก้านี่ต้องออก
ไปแล้วไปแล้ว
มีคนไม่มี
ไปไปไปเอาโซนคิงเอาโซนคิงเอาโซนคิง
ใช่ป่ะล่ะได้ออก
ไปเอาโซนคิง
ไม่มีบัตรแก๊งอ่ะ
สี่สิบวิสี่สิบวิ
น้องโซนคิงนี่ทางนี้เลยทางนี้เลย
เอาบัตรแก๊งหายเหรอ
ขออนุญาตอยู่ตรงนี้ได้ไหมครับผมจะตบหมู
โอ้โห ได้ครับ
ได้ค่ะ
สีส้มเหรอตัวนี้สีส้มเหรอ
อ้าวไอ้เหี้ยอยากติ่มมากอยากติ่มมากไอ้สัตว์เอาอยากติ่มมากไอ้เหี้ยว่าแม่งอยากติ่มมากไอ้สัตว์อยากติ่มมากมึงตามไปดิไอ้เหี้ยอยากติ่มมากไอ้สัตว์ตอนจริงอยากติ่มมากมึงรอเลยไอ้ตีรอชุบเพื่อนด้วยมึงชุบเพื่อนด้วยนะเว้ยไอ้เหี้ยอย่าห่วงเล่นนะไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้สุพัฒน์มึงมีที่ชุบยานมาน้อง
มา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 เอามาดิมึงเอามาดิมึงเอามาดิไปเอามาดิไม้เปิดดิชุบกูด้วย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 
ชุบลงแล้วชุบลงแล้วชุบลงแล้วเฮ้ยช่วยกูหน่อย
ฮัลโหลสวย
ชุบลงอยู่ชุบลงอยู่กูตาย
ตายตายตาย
โอ้ยมาแตก
เกยิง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 
ได้ได้พี่ได้ได้มาผมปัก
ก็แบบ
ตามตามมันอาจจะมาตายได้
เจ็บเจ็บมาก
เอาเด็กไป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 กลับไปที่เดิมกลับไปที่เดิม
มันยิง
เพื่อนตายปะเพื่อนตายปะเพื่อนตายปะมึงดูดิเพื่อนเพื่อนตายปะตายปะเนี่ย
ยิง
ครับชุบแล้วชุบแล้ว
โดนอื่นแทง
โอเคโอเค
อุ้ยเอ้าชุบพี่
เฮ้ยมันชุบพี่
มันตื่นเฮ้ยใครชุบมันน่ะ
ผมชุบพี่
ชุบมันทำไมเล่า
เฮ้ยโทษทีครับโทษทีโทษทีโทษทีไปข้าหมูเสร็จละกลับ
ดีพัดมึงแถมเหรอ
มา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 กลับกลับกลับโซนเดิมกลับโซนเดิมกลับโซนเดิมมากลับโซนนี้กลับโซนนี้กลับโซนนี้
มันกินยา
หมูตายแล้ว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 
กินยากันกินยากัน
หมูตายแล้วหมูตายแล้วหมูตายแล้ว
เลย
ห้าหกหนึ่งห้าหกหนึ่งพี่แบ่งที่ชุบหนึ่งห้าหกหนึ่งครับ
ลุงครับ
เฮ้ยกูมีที่ชุบเยอะนะจะเอาอะไรเอาเรื่องอะไร
ลุง ลุงถอดถอดแฟชั่นนะครับเดี๋ยวโดนปรับ
ห้าห้าหกหนึ่งลุงขอที่ชุบสองอันครับห้าหกหนึ่งเอ้ยเออห้าหกหนึ่ง
เฮ้ยมันชุบอยู่เฮ้ยมันชุบอยู่ไอ้สัส
เอ้าไอ้เหี้ยไปเอามันดิไปเอามันดิไปเอามันดิเราออกวงเราออกวงไปแล้ว กลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมกลับมาที่เดิมกลับมาอยู่ตรงนี้ ให้เขาเขาตีกันไปก่อน ลองออกวงนะมึงอย่าไปอยู่ไกลวงนะ
หนาว
ด้านซ้ายเฮียอะไรวะคือด้านซ้ายกูไม่รู้เลยคือแกงเฮียอะไรเกงหลากสีจัดอะมึงโดนเฮียด้านซ้ายอะกูคิดว่าประชาชนด้วย
ผมแต่งสูตรหน้าแล้วนะพี่ตี
เขาตีกันเสร็จแล้วนั้นอะ
ได้เหรอ อ่ะฮะจนยังไง
เราซ้ายก่อนไหมเราซ้ายก่อนปะเราซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อนเอาซ้ายก่อน ชุบเพื่อนด้วยนะ
กันกันนี้กันหน่อยกันหน่อยกันหน่อย กันนี้
ให้ครบกูหน่อยครบกูหน่อยสวย กูชุบอยู่กูชุบกูชุบเพื่อนตรงกลางอยู่กูชุบไอ้ไอ้เวทอะกูชุบไอ้เวทอยู่
ใช่นะครับลุง
กูชุบใครไม่รู้อะมึงไม่ต้องแทนก็ได้ไม่ต้องแทนมึงไม่ได้ช่วยเวทมึงช่วยไปแฟงได้
ได้ได้ได้
แล้วไอ้เฮียออนหรือไอ้เฮียออนตายไหนวะเนี่ย
ชุบไปแฝงอยู่
เดี๋ยวให้เขาเก็บเศษให้หมดก่อนเราค่อยเล่นให้เขาเก็บเศษก่อนให้เขาเก็บเศษก่อนเราค่อยเจอเขาตรง
อะไรนะพี่
ๆถอยเข้ามาก่อนถอยเข้ามาก่อนให้เขาเก็บเศษ
เนี่ยมันขัดมันขัดกัน
เออ
เมื่อกี้
มันขัดยังไงเนี่ย
อะไร
งงเนี่ย
โอ้
แต่ผมเอาฝั่ง
ตั้งใจเล่นกระโดด
ตีข่าวตัวหนึ่ง
แล้วเสื้อ
ไอเดียวมึงเอามาดิ
นึงไปเก็บเก็บเสื้อขาวด้วยว่ะ
เก็บข่าวดิมึงไปเก็บข่าว
เออสีขาวเนี่ยเนี่ยเนี่ยตีแล้วเนี่ย
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งว่ะฝั่งนั้นหนึ่งหนึ่งว่ะ
ไม่เขาชุบนะเขาชุบนะเขาชุบ
ไม่ปล่อยปล่อยปล่อย
นอกวงไม่ใช่เหรอพี่ตี
วันบายวัน
ต้องวงเหรอ
อุ้ยให้เขารีก่อนให้เขารีก่อน
ของจริง
อ้าว เพื่อ
ไอ้สุภาพมาจากแก๊งอะไร เอ็ม เค เค ปะไม่แน่ใจว่ะเด็กปั้น เอ็ม เค เค แม่งเยอะนะเอาจริงๆอะเด็กเก่งๆอะ
แก๊งสีน้ำตาลนี่แก๊งอะไรวะไอ้เบสวันแก๊งสีน้ำตาลชื่อแก๊งอะไร
เด็กเก่งๆ เอ็ม เค เค เยอะ
ตัวสีน้ำตาลเนี่ย
แล้วก็ไปอยู่ เอ แซ
ใช่น้ำตาลอ่อน
นี่เราก็ไปถามดีอาตี๋
ไม่ได้เป็นศัตรูกันอยู่
ฮัลโหลครับชื่อแก๊งอะไรครับอาตี๋อยากรู้
คาริม
ตอนที่อาตี๋จะปิดชีวิตคุณเขาชื่อคาเลม
คาเลม
คา
เลม
คาเลมคาริม
เบนซิม่าคาเลมเบนซิม่า
มามามาไปไป
เล่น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 ชนเลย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 
ไอ้เหี้ยกูหันหลังกูยังตายอีกอะไอ้เหี้ย
ชำระชำระ
ตายอีกอะกูหันหลังแล้วนะ
ได้ช่วยไหมนะครับ
หันหลังยังตายอีกอะสนามผมแรงหนับห้าแรงจัดกดแบ็กสองทีนะกลับเมืองอะกลับกระลาดอะไอที่เรากลับกดแบ็กสองทีนะกลับกระลาด
จะไปเขาอำนวย
มีเยอะไหมเยอะเยอะในเมืองนี้เยอะหนึ่งจุดศูนย์อะเยอะเยอะ
ลุงลุงครับ
ครับว่าไงครับ
อ่าระวังเรื่องแฟชั่นด้วยนะครับ
อ๋อโทษทีครับผมเอาออกแล้ว
ครับผม
ครับครับ
เตือนไว้เฉยๆนะ
ครับครับปรับเท่าไหร่อ่ะ
ครับผมมันแสนต่อชิ้นนะลุง
ปรับปรับเลยก็ได้ครับเพราะว่าผมไอ้นี่เองเลขเลขอะไรครับ
อ่าหนึ่งสี่ศูนย์ครับลุง
ครับโทษทีครับ
ผมครับผม
ชิโร่ได้ครบยังนี่
ใกล้หมดละ
อะไรนะใกล้หมดแล้ว
ฉี่แบบ
ใกล้ใกล้ค้าหมดแล้วพี่ตี
อ้าวไอ้เหี้ยเอาไปละละ
มันได้เท่าไหร่ทั้งหมดได้กี่ได้กี่ขวด
มีห้าสิบขวดเกือบหกสิบพี่
น้อยจัง
หมอกระเป๋าหกห้าหกครับ
กดเชียร์
ไวเบเหรอพี่
ใช่ครับใช่ใช่พัน
เขาอยากได้ไวเบเบสวันมีปะ
ประมาณยี่สิบมั้งเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง
เอาเอาเอาหมดเลยยี่สิบ
ลง
คนรันเยอะมันไม่รู้อ่ะ สี่ร้อย ไปหาทำอะไรต่อ
มียี่สิบสี่ขวดเลย
น่า
เขาขายขวดเท่าไหร่
ยัง
เบสอยู่ไหนเบส
เขารับในทวิตสามสามผมเอายี่สิบห้าพอพี่
แลกเงินมันมีป่ะเบสกี่โมง
แลกเงินไม่แน่ใจพี่ มอเลตยี่สิบห้าพอ
ครึ่งครึ่งเหมือนกันมั้ง
เที่ยงตีหนึ่งครึ่งเหรอ
ตีหนึ่งเงินตีสามครึ่ง
โอเคโอเครอรอแลกเงินแลกเงิน ไม่ตอนนี้มึงเอามึงจะเอาอะไร
พี่เป๊ป
ตอนนี้มึงจะเอาอะไรเต๋
ไวเบครับลุง
แล้วมึงแล้วมึงไม่เอาท็อปแล้วเหรอ
เห็นท็อปแล้ว
พี่บดีอยู่ไหนพี่บดีมาเลเบลก่อนได้ไหม
ขอลาเลยดีกว่าอยากติดท็อปนะ
เติม อำนวยแล้ว
เจ้าของ
เห็นแล้วสู้เขาไม่ไหว
อะไรอ่ะ
ที่พี่เหลือไง